อือหือโอ้ยนะครับตัวใหญ่ อือหือโดนแล้วครับนะโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อยครับโอ้โหเกี่ยวข้างนะครับนะนะ โอ้ยปลานี่โดนนะ
เฮ้ยมาถูกจุดเลยเว้ย
ครับผม สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่างน้ำคนเดิมนะครับ กับช่องเด็กท้ายคลอง Skipping นะครับ
มาถูกจุด
โอเควันนี้เรามา ตามหาปลากระสูบนะครับ ดำเนินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะว่าผมจะมีผลงานไหมนะครับ วันนี้มากับไต่แบงค์ครับ สตรีทครับวันนี้ โอเคครับนะนะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ อ้าวไม่ได้ record เมื่อกี้ครับ จังหวะกัดไม่มีครับ นี่ครับผมมาถึง ตลาดน้ำดำเนินแล้วนะครับ กระสูบตัวแรกของผม สายกัดสนุกนะครับนะนะ นี่ไต่แบงค์ตอนแรกตามกัดไต่แบงค์นะครับไม่โดนนะครับนี่ มากัดของผมปลายคันจะยกเหยื่อขึ้นนะครับ โดนเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะปลดปล่อยนะครับตัวนี้
ปลาเสือเยอะนะเนี่ย
โอเค ไปเลย ชุบ ไปแล้ว โอเคครับนั่นนะเดี๋ยวติดตามชมตัวต่อไปนะครับกระสูบ ที่ตลาดน้ำดำเนินนะครับ
สูบบิ๊ก
เนี่ยลองหยกตามต่อนี่นะครับ
มันชาร์จมันชาร์จมันดี
ชึบชึบชึบ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วไต่แบงค์โดนแล้วครับ ไต่แบงค์โดนแล้ว โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเสือใหญ่ครับ โอ้โหหลุดด้วยโถไม่ได้รูปเลยนะครับโอ้โหเสือใหญ่ครับตัวเท่านี้ครับนะ โอเค
เลย
เดี๋ยวตามตามต่อตามต่อเนี่ยไม่ต้องเสียดายปลามีเยอะ
ใหญ่ด้วยนะเอากลับไปเลี้ยงได้เลยนะ
ใช่เสือเสือใหญ่
นี่เมื่อกี้มันอยู่ในนี้เนี่ย
เสือใหญ่อะที่ร้องขาดความอบอุ่นทางใจอะ <laughs> โอเคแต่แบงค์ปล่อยปลาแล้วนะเรียบร้อยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย โหตามมากัดผมเหมือนกันนะครับ เสือใหญ่นะครับ นี่ครับนะนะ อยู่ข้างหน้าเลยครับ นี่ครับ ไม่กัดแล้วเห็นผมแล้วนะครับหนี นี่แล้วโอ้ตัวใหญ่ อืม โอ้โหโดนแล้วครับนั่นฮะ โดนแล้วครับโอ้ย โดนโอ้ยเข้าเสาเข้าเสา โอ้โหเสือใหญ่นะครับตัวนี้
โอ้ยอะไรอ่ะ
เสือใหญ่เสือใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่แล้วอุ้ย ได้ครับสี่สิ้บ
โอ ย
สี่ห้าตัวเอาไปกลับไปทอดได้เลยเนี่ย
ไม่เอาน่ารัก โอ้โห นี่ครับนั่นนะฮะเสือ เสือพ่นน้ำครับ เสือใหญ่ครับเออสวยงามนะครับ นี่
ในในตู้มีตัว
โอ้ย อืม โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะปล่อยออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปนิ่งสักหน่อย
มาแล้ว
นี่ไต่แบงค์โดนเสือใหญ่ครับผมกำลังจะปล่อยนะครับนี่
มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ได้คู่เลยนะครับ โอเคครับเนี่ยยังไม่ทันจะปล่อยครับ
นี่ครับ ปลาเสือครับมีแต่ปลาเสือ
สวยงาม โอกาสเบ็ดทุกเลยเหรออืม
เดี๋ยวก็เอาไปกินซะนี่
ใจร้าย
โอเคครับ มาถึงนี่
เดี๋ยวปลดปล่อยมา ติดไม่ลึกเท่าไหร่ มุมมุมปากนิดเดียว
จ่ายว่าเอาไปขายได้เลยเนี่ย
อืมสวย
มันเป็นเล่นไปนะ
ปล่อยคืนธรรมชาติไป เนี่ยปล่อยครับ ขออนุญาตโยนนะครับ ของไต่แบงค์อีกตัวนะครับ <laughs> พอได้สนุกนะครับเมื่อกี้ได้กระสูบไปหนึ่งตัวครับแล้วก็มาโดนเสือใหญ่ครับ
บาย โอ้
เสือใหญ่โดนไปสามตัวนะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวติดตามชมตัวต่อไปครับนะนะว่าผมจะมีผลงานอะไรบ้างนะครับ
โอ้โหดู
ครับ
ก็ไม่เคยคิดนะว่ามันจะกิน
ใช่พอที่บ้านเยอะใช่ไหม
เออ
ตามมาก็ไม่เคยกัดที่นี่เผอิญที่นี่ตัวใหญ่อะกัดเลย
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ได้ปลาเสืออีก
ขยับขยับมันรู้หมดแล้ว
โอ้ยจะ
ไม่แน่อาจจะเป็นชะโด นอนอยู่ใต้บ้านก็เป็นได้
เนี่ยตรงนี้ดำกุ้งได้แล้ว
เฮ้ย
ทำไมพี่มาดำกุ้งที่นี่
ตกกุ้งได้ปะ
ตกไม่รู้แต่ดำมาได้แน่
มีแต่ไม่เยอะอะ
ก็โอเคนะ
อ๋อหนอไอเสืออะไรกัดเนี่ยไอเสือ <laughs> ดุจริง
พี่ตกพี่มายิงกุ้งกันมาดำกุ้งกันที่นี่แหละ เก้เขาไปดำกุ้ง
เจอตัวใหญ่ไหมเจออะ
แต่กุ้งตัวเป็นเป็นไซส์อะไรขีดนะ
สองขีดเนี่ย
เออขีดสองขีดนะมี สามขีดยังมีเลย
นั่น แหวงหลายตัวพี่ตรงเนี้ย เพียบเลย ไม่กัดไม่โดนเมื่อกี้โดนแล้วเป็นเรื่อง ดีมาแล้วพี่ มาแล้วโฉบไม่โดนแล้ว ไม่โดนเหรอ ผมกัดหลายตัวนะไม่โดนเลย ชอบดูดตูดนะครับไม่โดนนะเมื่อกี้ก็กัดไม่โดน
มันตามมาหลายเที่ยวแล้วนะปลา
อืมเจอเยอะแล้วเนี่ยตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยเจอเยอะ เนี่ยนะพี่กัดแล้วไม่โดน นี่เนี่ย
โอ้โห
อะไรเนี่ยแต่แบงค์โดนแล้ว โอ้ย
โหนี่ครับ เอ้าหลุด
อ้าวหลุดอีกแล้วโหไม่ได้ถ่ายรูปเลยทีนี้
โอ้
อดเลย
ปล่อยปลาอัตโนมัตินะครับ
อืม
ตกเหี้ยเล่นเลยดีกว่า
<laughs>
ตีเกี่ยวของไว้เลย
เออสำหรับ คลิปนี้นะครับ ตลาดน้ำดำเนินนะครับ ก็ ไปตามล่าหาปลากระสูบนะครับ เจอกระสูบไปประมาณ เจ็ดแปดตัวนะครับ อ่ะเห็นไหมตัวใหญ่
เออนั่นนั่นน่ะใช่ ปลาแรดปลาแรด
ปลาแรด
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อ่ะเออปลาแรดยิงด้วย
ปลาแรดเลย
อ่าปลาแรดนะครับโคนตอหม้อครับ
อุ้ย
ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า
มีปลาแรดอย่างนี้ก็ ดำน้ำเกิดไง
ไม่รู้กระชังแตกวะนะ
ไม่แตกที่นี่เขามีอยู่แล้ว
ว่ะ
คือไซส์ก็นู่นน่ะห้าหกโลเลยอ่ะ
อืม โอเคครับนะนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆครับพอมีเวลา ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับก็ขับรถมาเล่นกับไต่แบงค์นะครับที่ตลาดน้ำดำเนินนะครับ โอเคก็พอได้สนุกนะครับผมมีปลากัดนะครับไม่ใช่ว่าไม่เจออะไรเลยก็มีปลากัดครับ น่าจะเจอเป็นพวกปลากระสูบแว้นนะครับ ก็ไซส์ สามนิ้วครับประมาณสามนิ้วกว่าครับ ผมได้ปลากระสูบหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นปลาเสือครับ ปลาเสือพ่นน้ำนะครับไซส์ใหญ่ แต่แบงก์ก็ได้เป็นปลากระสูบครับเอาไม่ได้ทำหลุด หลุดสองตัว กับปลาเสือนะครับปลาเสือตัวหนึ่งครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอได้สนุกนะครับนะนะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เจอกันแน่นอนครับ Skipping Shadow นะครับ โอเค ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ